ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนร่วมรับพรสงกรานต์ดีๆแล้วชีวิตชีวีและกำลังใจของเราก็จะดีดีเด้อ <laughs> สิบอกให้
ที่นี่สำนักงานอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชา
เรามีพระพิฆเนศปางซิสแพคแกร่งแข็งช่วยมวลมนุษย์ได้
มองเห็นพวกเรามา มาร่วมเล่นสงกรานต์เหมือนเมื่อครั้งโบราณ
มีพระราหูหนุนดวงเปิดโชคลาภ
ร่วมส่งน้ำ
อ่าเลขที่ออกหนึ่งกับสอง <laughs> ครับก็ในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์คนหนึ่งนะครับวันนี้ลูกศิษย์ก็จะมารดน้ำดำหัวก็ขอพรจากอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาอาจารย์ครับมีพรใดๆดีๆนะครับให้ลูกศิษย์ครับ
ก็ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆนะปลอดจากโรคภัยต่างๆนะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทำการค้าขายก็ขอให้ค้าขายดีๆนะครับมีโชคมีลาภทุกคนเทิน
ขอบคุณมากเลยอาจารย์ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ขอให้ทุกคนจงยิ่งใหญ่ในความหวังผมได้มาเจอกับอาจารย์ไพโรจน์ผู้มากพลังจึงขอความขลังจากตัวอาจารย์หว่านให้กับทุกคนให้เขาแคล้วคลาดในทุกสิ่งและใหญ่ยิ่งสมดังจุดประสงค์นี่คือสิ่งที่หวังตรงๆอาจารย์คงไม่ทำให้หวังเขาต้องเป๋ไป
เป็นคำกลอน รวยๆเฮงๆมีโชคมีลาภมีชีวิตดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น รวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นทุกคน
นั่น
เทิน
โอ้สาธุอาจารย์
มีระฆังทองคล้องใจ
เล็กใหญ่เลือกเอา <laughs> พรจึงเป็นของดีของประเสริฐที่เราทุกคนควรได้รับไว้ตลอดเวลาขอรับ
อาจารย์ดี
ลูกศิษย์ดัง
เปี้ยงปังดังโดน
นั่น <laughs> มาบะคนดีมาไปกับพี่ร่วมเล่นสงกรานต์รดน้ำให้แม่นงครานสนุกสนานเที่ยวไปบ้านเมืองเจริญเรืองรุ่งคนมุ่งทำกินมากหลายแต่เรื่องประเพณีอนุรักษ์กันดีไม่มีเสื่อมคลาย ข่าวดีๆกับพี่คำรณก็ปรารถนาให้ทุกคนมีชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยความสุขช่วงสงกรานต์และตลอดไปนะ <laughs> จะบอกให้แต่เรื่องประเพณีอนุรักษ์กันดีไม่มีเสื่อมคลาย